ตำกระสูบผักเสี้ยน ผักเสี้ยน เอาไปดองแล้วก็มา
ตำผักเสี้ยนนะครับยายเสริฐจะทำ
กระสูบ
นี่ทำเองนะ ไอ้
ผักเสี้ยนไป
ผักเสี้ยนเนี่ยก็
บ้าน ในต้นมัน ตำใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่ปลาร้าแค่นี้แหละ ดองดองใส่ ข้าวเหนียวมันเป็นแล้วก็ มาต้ม ต้มให้มันสุก แล้วก็มาตำ พอดีเลยอืมอร่อย พอดี
นี่นะครับ น่ากินมากเลย
ใส่น้ำปลา โอ้อร่อย
มาตักใส่เลย
นี่ละผักเสี้ยนดอง อีสาน ทางผู้ไทยเขาจะดองดองก็มาต้ม
จะแจ้งกันมั้ง
อ๋อ มาออก เดี๋ยวก็จะกินเข้าไป
โอเคครับผม โอเคครับ